ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยเรื่องพระกำลังร้อนผมคุยในรายการเชียร์แสนแชทรายการใหม่ของผมร่วมเว็บที่ไทยและน้องไกด์เนี่ย จตุรงค์จงอาสานะครับเพื่อนรักของผมเขาเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวให้ดูภาพภาพนี้ก่อนนี่คือคลิปรายการเมื่อคืนนะนี่ครับผมเขาน้องไกด์นะครับ เราคุยเรื่องธุรกิจพันล้านหมื่นล้านผ่านมือวัดเขาได้ผมฟังสองเรื่อง สำคัญเรื่องแรกเขาบอกว่าพระที่มาก connection เนี่ยนะครับที่มีภาคธุรกิจเข้าไปดีลเจรจาด้วยเนี่ย มักจะเป็นพระที่ มีรถยนต์อัลพาร์ด นั่งรถ Mercedes-Benz S-Class C-Class ที่ยังนะต้อง S-Class นะ ประมาณนี้นะครับทีนี้เขาเล่าให้ผมฟังแบบนี้ ผมถามเขาว่าอาจารย์ ธุรกิจมูเตลูอ่ะบางวัดหรือวัดใหญ่ๆดูนี่นี่ต่างๆเนี่ยเขาทำรายได้วันละเท่าไหร่ เพื่อนๆเชื่อไหมจตุรงค์เล่าให้ผมฟัง เขาบอกว่าวันละประมาณหลักหลายแสนถึงหลักล้านต่อวันนะครับ ย้ำว่าหลักล้านต่อวันนะ และผมก็ถามต่ออาจารย์ อาจารย์เคยไปทำเคยไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้แล้วแบบมันมีอะไรแปลกๆบ้างไหม แกบอกว่าเมื่อหลายปีก่อน แกเคยทำกิจกรรม นะครับจัดทริป ไปทริปไถ่ไถ่โคกระบืออ่ะ อ่าไถ่โคกระบือที่เขาถูกขายแล้วไปฆ่า แล้วไปเอ่อชำแหละใช่ไหม ปรากฏจตุรงค์เขาจัดทริปเพื่อไปไถ่โคกระบือก็มีประชาชนที่พุทธศาสนิกชนร่วมด้วยช่วยกัน ไปที่วัดแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปไถ่โคกระบือไปไถ่โคไปไถ่โค ปรากฏว่าเขารวบรวมเงินนะครับเงินบริจาคแล้วก็ไปไถ่ชีวิตโคได้ เขากลับจากวัดนี้ไป ผ่านพ้นไปสองปีเขาจัดทริปใหม่ ผมให้เพื่อนๆเดาว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า พอกูเดินเข้าไป เฮ้ย วัวนี่เหมือนมายักคิ้วให้กูเหมือนจำกูได้ วัวตัวเดิม วัวตัวเดิมเมื่อสองปีก่อนยังอยู่เลย นี่นะครับ ดังนั้นนี่เป็นมุมที่ ทำอยากให้ท่านผู้ชมไปฟังใน YouTube อาร์ท เอกรัฐ Channel รายการเชียร์แสนแชทเมื่อคืนนี้ชั่วโมงครึ่งฮะ ไปฟังดูไอ้ช็อตนี้อยู่ตรงประมาณสักนาทีที่ห้าสิบห้าได้ไปดูนะครับวัวตัวเดิมกับจตุรงค์จงอาสาครับ ไถ่เสร็จปุ๊บยังคงอยู่ยักคิ้วหลิ่วตาให้จตุรงค์จำกันได้โอ้